สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะออนตั้งใจมาทำวิดีโอรีวิวมันนะคะมาส์กหน้านะคะที่ออนใช้และชอบใช้และติดใจ ใช้แล้วซื้ออีกใช้แล้วซื้อซ้ำใช้แล้วบอกต่อนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมาส์กที่ออนจะมารีวิวนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 ตัวค่ะ ก่อนอื่นนะคะออนก็จะขอบอกก่อนนะคะว่ามาสก์ที่ออนรีวิวในวันนี้นะคะ จะเป็นมาสก์ที่เน้นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะบำรุงผิวหน้านะคะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะคะ ปลอบประโลมผิวต่างๆนะคะ รวมถึงการเติมน้ำให้ผิวได้นะคะซึ่งออนจะไม่ได้ใช้มาสก์ที่ช่วยในเรื่องของความขาวใสนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ออนอยากเน้นในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ได้ผิวที่แบบสุขภาพดีหยุ่นๆมากกว่าค่ะ โดยวันนี้นะคะมาสก์ที่ออนจะรีวิวนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 แบบค่ะ แบบที่1นะคะก็คือมาสก์ที่เรามาสก์เสร็จปุ๊บเราก็ล้างออกนะคะส่วนแบบที่2นะคะก็คือ sleeping mask นั่นเองค่ะ คือมาสก์ที่เรามาสก์เสร็จแล้วเราก็นอนเลยนะคะ แล้วก็ตื่นมาค่อยล้างออกนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะมาเริ่มจากแบบที่ 1 กันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือมาสก์ที่เป็นแบบใช้แล้วล้างออกนะคะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ แต่ว่าเป็น 3 แบรนด์ค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ Oguma Aquakey Concentrating Mask Regenerating and Moisturizing นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือมาสก์น้ำแร่นะคะ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยใช้น้ำแร่ oguma ฉีดหน้าระหว่างวันกันมาเยอะแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราไม่ได้ฉีดหน้าอย่างเดียว แต่ว่าเราเอาน้ำแร่เนี่ยมามาสก์หน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือเวลาที่เราฉีกซองออกมานะคะ แบบโปะนะคะ น้ำแร่นี่จะแบบชุ่มมากแล้วแบบบางทีหยดติ้งเลยนะคะ ดังนั้นโปะแล้วก็นอนตากแอร์อ่านหนังสือดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำค่ะ เพราะว่าผิวหน้าเราอ่ะมันจะรู้สึกแบบสบายขึ้นนะคะ แล้วเหมือนแบบน้ำแร่มันแบบเข้าไปบำรุงผิวจริงๆนะ เป็นอีกหนึ่งมาสก์ที่แนะนำนะคะ ใช้แล้วรู้สึกสบายผิวผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ตัวที่2คือตัวนี้เลยค่ะ Etude Moistfull Collagen Mask Sheet นะคะมาสก์ตัวนี้นะคะ ถ้าคนที่เคยตาม Facebook Instagram หรือว่าติดตามกันมานานอาจจะจำได้ว่าออนพูดถึงบ่อยมากๆนะคะ เพราะเป็นมาสก์ชีทแรกๆเลยนะคะ ที่ใช้แล้วติดใจมาก ใช้มามากกว่าประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อใช้เองมาตลอดนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันใช้แล้วแบบหน้ามันนุ่มชุ่มชื้นนะคะ หลังจากที่เรามาสก์เสร็จอะคือมันจะแบบนุ่มๆสบายผิวนะคะ แล้วก็เย็นมากๆค่ะ ที่สำคัญคือหน้ามันจะแบบดูหยุ่นๆนะคะ เป็นมาสก์ชีทที่ใช้วันที่แบบรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆนะคะแล้วรู้สึกชีวิตดีขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงด้วยนะคะ มาถึงยี่ห้อน้องใหม่กันบ้างค่ะกับ Faith in Face นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ซึ่งอันนี้เขาเป็นแบรนด์ที่เป็น made in Korea นะคะ แล้วก็ทำออกมาซึ่งมาสก์ของเขามันเด็ดอยู่ที่ว่ามันเป็น hydrogel นะคะ มันไม่ใช่แบบแผ่นมาสก์ธรรมดาอย่างที่เราเคยใช้นะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบเจลๆนิดนึงนะคะ เวลาที่เรามาสก์แปะไปกับหน้าเนี่ย มันจะติดหนึบเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคือเรามาสก์แล้วเราเดินไปไหนมาไหนได้นะคะ ซึ่งตัวเจลของมันนะคะ มันจะแบบช่วยให้ความเย็นสบายกับผิวหน้ามากนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขามีหลายสูตรมากๆนะ ออนเคยลองใช้ไปหลายแผ่นแล้วเหมือนกัน แต่ว่าจำไม่ได้ว่าใช้สูตรไหนไปบ้าง แต่ชอบความรู้สึกที่เวลาเจลมันติดอยู่กับหน้าแล้วหลังจากที่เราเอาออกเนี่ย คือมันสบายผิว ผิวมันนุ่ม ผิวมันแบบเย็นสบายนะคะ และตัวนี้นะคะเขาก็มี eye mask ด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็น hydrogel เหมือนกันนะคะ ซึ่งพอเอามาแปะตาเนี่ยมันก็จะแบบ ช่วยให้แบบตาเราแบบเย็นสบายนะเวลาที่ผิวรอบดวงตาเรานะคะได้รับความเย็นเนี่ยมันก็ช่วยลดอาการบวมหรือว่ารอยหมองคล้ำได้เล็กน้อยด้วยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาสก์ที่แนะนำว่าดีค่ะมาถึงมาสก์แบบที่2ค่ะนั่นก็คือ sleeping mask นั่นเองค่ะหลายๆคนอาจจะแบบ sleeping mask sleeping mask คืออะไรถูกไหมอะ sleeping mask นะคะก็คือ mask ที่เราทาให้ทั่วหน้านะคะโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะเสร็จแล้วก็นอนนะคะก็อย่างที่ชื่อเลยเนาะ sleeping mask mask แล้วก็นอนตื่นมาเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยล้างออกนั่นเองค่ะซึ่งตัวแรกที่ใช้บ่อยนะคะก็คือ Origins Drink Up Intensive Overnight Mask นั่นเองค่ะของ Origins นะคะตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างมากอย่างวันไหนที่เราแบบไปทะเลหรือเจอความร้อนเจอมลภาวะรู้สึกว่าผิวหน้าเราแบบแห้งกร้านหรือแบบเจอความร้อนจนทำให้ผิวหน้าเราดูแบบไม่สดชื่นไม่สดใสนะคะเราล้างหน้าอะไรเสร็จนะคะแล้วเราทาตัวเนี้ยหนาๆทั่วหน้านะคะตื่นมาคือผิวมันกลับมานุ่มเลยนะคะหรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราแห้งจนเราแบบแต่งหน้าไม่ติดนะคะแล้วก็มาสก์ตัวเนี้ยคือมันช่วยได้ดีจริงๆนะคะที่สำคัญคือตัวเนี้ยเขาไม่ได้ใช้น้ำหอมนะคะเพราะว่ากลิ่นที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นกลิ่นจาก essential oil ซึ่งออนรู้สึกว่ามันอ่อนโยนกับผิวมากนะคะขนาดคุณแม่ที่แบบผิวแพ้ง่ายมากนะคะใช้แล้วก็ไม่แพ้ค่ะซึ่งตัวนี้ใช้บ่อยมากนะคะใช้มาหลายหลอดแล้วด้วย confirm มาดีค่ะอย่างที่2นะคะก็คือ Flawless Me Aqua Splash Aloe Vera Moisturizing Gel ค่ะตัวนี้นะคะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นออนใช้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรีวิวไปบ้างแล้วนะคะซึ่งตัวนี้เขาเป็น moisturizer นะคะที่ช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวให้ผิวอิ่มน้ำชุ่มชื้นสุขภาพดีพวกกระชับรูขุมขนต่างๆนะคะและส่วนผสมของเขาเนี่ยจะเน้นมาจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้น้ำผึ้งน้ำนมใบบัวบกดอก witch hazel วิตามิน E ต่างๆนะคะดังนั้นตัวเนี้ยเขาสามารถให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากนะคะดังนั้นตัวเนี้ยออนจะชอบพกนะคะเป็นเหมือนแบบ all in one เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนเช้าเนี่ยเราก็ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ธรรมดาเสร็จปุ๊บพอตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ใช้ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะประมาณ1เท่าตัวนะคะในการโบกให้ทั่วหน้าค่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเป็น sleeping mask ไปได้เลยซึ่งพอเวลาตื่นมานะคะผิวหน้าเราเนี่ยจะแบบเหมือนแบบฟื้นตัวนะคะได้รับการปลอบประโลมนะคะที่สำคัญคือมันจะแบบนิ่มสบายนะคะแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นพวกแบบว่ารอยแดงต่างๆหรือความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยผิวเราโดนไหม้เราโดน burn นะคะมันก็ลดน้อยลงคือตัวเนี้ย love มากนะคะมาถึงตัวสุดท้ายค่ะ Laneige Water Sleeping Mask นะคะตัวนี้คงแทบไม่ต้องบอกเนาะเพราะว่า กระแสหรือว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยคือมันดังมานานแล้วนะคะเป็นตัวเด่นตัวดังของ Laneige เลยซึ่งคุณแม่และออนก็ชอบใหม่เช่นกันนะคะเพราะว่าตัวนี้คือเขาเน้นในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวนะคะซึ่งออนจะชอบใช้สลับกันไปสลับกันมาแล้วแต่อารมณ์นะคะอย่างตัวนี้เขาจะมีกลิ่นน้ำหอมมันอ่อนนะคะดังนั้นถ้าคนที่ไม่ได้แพ้น้ำหอมนะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะตัวนี้เวลาใช้นะคะแล้วน่าจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นหลังจากที่เราตื่นมาหน้าจะแบบอิ่มๆฟูๆแบบแนวเกาหลีนะคะดังนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยการมาสก์หน้าเนี่ยมันช่วยขนาดนั้นเลยเหรอนะคะแต่สำหรับออนรู้สึกว่ามันเป็นตัวช่วยเสริมนะคะที่บำรุงนะคะอาจจะไม่ได้เห็นผลแป๊บๆนะคะแต่ในระยะยาวนะคะรับรองว่าถ้าเราบำรุงควบคู่กันไป กับการบำรุงอื่นๆนะคะ คือเราจะเห็นผลที่ดีแน่นอนค่ะ และผิวเราก็จะดีแน่นอน นี่นะคะก็จะเป็นผิวของออนใกล้ๆเลยนะคะ ซึ่งออนจะเน้นบำรุงให้ผิวนะคะ ชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ และก็จะไม่เน้นการพอกการโบกใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ก็คือทากันแดดลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ และก็ตามด้วยแป้งฝุ่นค่ะ เราก็จะได้ผิวหน้าอย่างนี้เลยนะคะดังนั้นนะคะ ถ้าอยากผิวดีไม่ต้องโบะเยอะนะคะ แนะนำว่าบำรุงไปเลยค่ะ อยากบำรุงอะไรบำรุงไปเลยนะคะ และผิวเราจะดีจะสวยจะอิ่มน้ำสุขภาพดีฟูฟูแน่นอนค่ะวันนี้จบกันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ